ใครนะคะที่กำลังจะทำศัลยกรรมหรือคิดที่กำลังจะทำศัลยกรรมนะคะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะมีหยกนะคะณประภัสสิริเมธาพลค่ะตอนนี้นะคะก็อายุยี่สิบสองแล้วก็ตอนนี้กำลังทำเป็นการตลาดให้กับ Elken นะคะ แล้ววันนี้นะคะมีหยกก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการได้ใช้ product ของ Elken นะคะนั่นก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่านั่นเองนะคะก่อนที่มีจะได้ใช้เนี่ยมีก็มีการทำศัลยกรรมได้ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะแล้วก็ได้รู้มาว่าเวลาเราทำศัลยกรรมเนี่ยเราจะต้องหน้าบวมเป็นระยะเวลาแบบเกือบเดือนนะคะหรือมากกว่านั้นแล้วก็จะมีรอยช้ำแต่วันแรกนะคะที่ได้ทำศัลยกรรมออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะก็ได้ทานสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะเป็นครั้งละประมาณสามสิบเม็ดวันละประมาณสามครั้งก็เกือบเก้าสิบเม็ดเลยนะคะก็ทานติดต่อกันเจ็ดวันไม่มีรอยบวมไม่มีรอยช้ำเลยค่ะอาจจะมีบ้างแต่ว่า หายเร็วมากคือทุกอย่างเหมือนแบบ ไม่มีรอยไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เป็นคนที่ทำศัลยกรรมออกมาค่ะคือตอนนี้ก็ได้ทำมาประมาณสามเดือนแล้วนะคะก็ไม่มีการติดเชื้อไม่มีอักเสบแล้วก็ทุกคนก็ตกใจมากว่าทำไมถึงไม่มีรอยช้ำนานขนาดนั้นเลยแล้วก็ไม่บวมด้วยค่ะ แต่ถ้าจะทานให้ได้ประสิทธิภาพนะคะมีมีเคล็ดลับจะมาบอกทุกคนค่ะอันดับแรกนะคะเราต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปทำศัลยกรรมโดยการทานสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะรวมถึงวินมิลนะคะทั้งสองอย่างนี้จะช่วยฟื้นฟูร่างกายเราให้พร้อมก่อนทำศัลยกรรมรวมถึงหลังจากที่เราออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะควรทานอย่างต่อเนื่อง ไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันฟื้นฟูแล้วอย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะและก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เยอะด้วยนะคะ และสิ่งสุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณระบบ เอ็ม อาร์ ที มากๆเลยนะคะ